หวัดดีครับผมหวัดดีคุณผู้ชมนะครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมก็จะเอาหินคุกนะผม เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปเอาหินคุกนะผมไปเททำทาง ใหม่ให้ ชาวบ้านละกันนะท่านผู้ชมนะ นะผมก็ถึงคิวงานของชาวบ้านนะครับผมก็แท็กเตอร์ผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วหินคุกผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับก็อยู่บริเวณตรงนี้กันเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะลุยกันเลยแล้วท่านผู้ชมนะเดี๋ยววันนี้ อยู่ใน Farming Simulator 20 แสนเฮ้ตกใจอะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมเอาหินไปเทก่อนแล้วกันนะนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวตัดอ้อยให้ดูแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวตัดอ้อยเนี่ยละกัน เดี๋ยวเอาอันนี้ก็เป็นเกรดเดอร์มือสองนะครับที่เรา ซื้อมาแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเอาไปเทนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะ โหดูซากรถซะก่อน อันนี้คือข้างบนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น บริษัทเก่าแล้วกันนะครับผม อันนี้ผมก็จะเทดินนะครับท่านผู้ชมครับ ปืดมึงไหวปะเนี่ยฮะ เฮ้ยมันอะไรของมันแล้วเดี๋ยวทำไมมันขึ้นยากอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ทำไมมันขึ้นยากอย่างงี้เนี่ยท่านผู้ชมโอ้อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย โอเคครับผมก็จะมาทำทางแล้วท่านผู้ชมครับนี่ จ้าจีจ้าจีมัดดีละ โอเคเอาเกรดเดอร์เอาแท็กเตอร์ลบก่อน แท็กเตอร์นี่ก็เสียงนิ่มซะเหลือเกิน อะไรอันนี้มันไล่อะไรเขาเนี่ย ฮะ ไล่อะไรเขาเนี่ย ไล่พืชพันธุ์อะไรเขาเนี่ยโอเคนี่ก็จะเป็นหินคุกนะครับท่านผู้ชมครับที่เราจะต้องเอามาทำนะครับ นี่เลยนี่เลยต้องเป็นคนนี้ลอยนะครับผม โอเคเป็นทางอ้อมหมู่บ้านนะครับ โอเคเดี๋ยวดำมาเลยแล้วกันนะครับผม เอาละ ดำดีๆดำดีๆหัวนะ เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ เดี๋ยวตรงไหนดำไม่ดีเราก็จะเอาออกนะครับท่านผู้ชมครับนี่ตรงไหนดำไม่ดีเราก็ เดี๋ยวผมจะเอาออกเลยแล้วกันนะครับนี่มันต้องคนคนดี ไม่ตรงไหนมันเกินนะเดี๋ยวเอาแมคโครมาตักออกว่าอย่างนี้ผมว่าอย่างนี้นะครับผมนะ ตรงไหนมันดำไม่ดี ตรงไหนที่มันดำแล้วดินมันถลายออกเดี๋ยวผมจะเอาแมคโครมาขุดออก กูลงกด F2 อยู่เรื่อยเลย นะครับผม นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ เอา เอาแท็กเตอร์นะครับเกรดออกแล้วกันนะครับไถนะครับ ปื๊ดเอาละดำไปเรื่อยๆเลยโรยไป โรยไปเลยโอ้โหนี่ไม่ต้องเกรดก็ได้ลูกพี่นะ ไม่ต้องเกรดก็ได้มั้งเนี่ย โอ้เกรดด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยเชื่อเอา ไม่ต้องเกรดก็ได้มั้งลูกพี่ผมคิดว่านะ นอนท่านผู้ชม ผมคิดว่าไม่ต้องเกรดก็ได้มั้งเนี่ย ดีครับสวยสวยสวย สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะผม นี่ มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้เอาละโอ้โห ทำทางให้ลูกค้านะครับท่านผู้ชมครับนี่ โอ้โห สวยงามว่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองเอาแท็กเตอร์ไปเกรดดูดินะครับผม แท็กเตอร์ไปเกรดดูดิ แท็กเตอร์เสียงโคตรนิ่มเลยท่านผู้ชม แต่เสียงตัวเดินนี่ค่อนข้างจะไม่นิ่มนะผม ลองเกรดดูนะครับแท็กเตอร์ แท็กเตอร์เป็นแท็กเตอร์ที่สวยมากครับ อุ้ย อุ้ยดีเลยดีเลย ดีเลยท่านผู้ชมดีเลย ดีจัดเลยเนี่ย แล้วก็ลดบทพอบทสักนิดนึงนะ ผ่านเลยครับผมนะ ผ่านเลยครับผ่านหมายถึงผ่านไปไกลๆไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงผ่านเลยนะผมนะ มันต่อเนื่องกันไง ไม่ครับผ่านครับผ่านผ่านผ่าน ทำทางครับทำทาง นี่ครับเราก็เกรดให้เขานะครับผม เป็นไง สามารถที่จะเอียงผ่านก็ได้นะครับโอ้โหเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังก็ได้นะครับ เดี๋ยวเห็นไหม อันนี้ก็เป็นหินคุกนะท่านผู้ชมนะก็ ชาวบ้านก็จะได้แบบว่า มีดิน มีเขาเรียก <laughs> มีถนนที่มันดีๆนะไว้วิ่งกันแล้วกันนะท่านผู้ชม นี่ อันนี้ก็เป็นรถอันนี้ของเราแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นรถดำของเราแล้วกันนะครับนี่มันต้องพ่อทุกคนนี้เห็นไหม นี่มันต้องพ่อทุกคนนี้โอ้โหไฟ <laughs> ไฟจัดเต็มจริงๆว่ะท่านผู้ชม แหมจริงเลยเชียว ปูนเอียงอืด เอียงอืดเอียง เอาละ เดี๋ยวตัดอ้อยให้ดูนะท่านผู้ชมใครอยากดูงานตัดอ้อยเดี๋ยวผมตัดอ้อยแถวๆนี้แหละ ตัดอ้อยแถวๆนี้เลย นี่ครับผมนี่อ้อยกำลังเกิดนะผมเอ๊ะตามจริงมันต้อง ขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ตามจริงมันต้องขึ้นแล้วไม่ใช่เหรออ้อยเนี่ย เอาละโอ้โหดีเลยเนี่ย เราไม่ต้องไถก็เราเดินย่ำเอาก็ได้นะครับ นี่เราเดินยับมือเลยก็ได้นะครับเนี่ย นี่ท่านผู้ชม โอ้แม่งเรียบจัดเลยอะ เรียบจัดเลยเนี่ยเรียบจัดเลยเนี่ย ปึ๊บนี่เรียบจัดเลยเนี่ยโอ้โห ถือว่าเป็นรถที่สุดยอดมากเลยนะเนี่ย ปึ๊บพอมันตกมาตรงนี้ใช่ไหมเราก็มาเกตขึ้นใช่ไหมเราก็มาดันขึ้น ปึ๊บเราก็มาดันขึ้นนะครับ เดี๋ยวแท็กเตอร์มาไอ้เกรดเดอร์มาลองไถดูลองดูสักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เกรดเดอร์มือสองอะที่เราซื้อมา จากประเทศญี่ปุ่นอ่ะ นะผม เอาแล้วผมกรีดไปแล้วมันหายไปไหนมาเนี่ย เอาไปเอาแท็กเตอร์ไปเอาเกรดเดอร์มาดีกว่าเว้ยท่านผู้ชมเนาะนี่แท็กเตอร์ไอ้เกรดเดอร์ นี่ที่เราซื้อมาเนี่ยเกรดเดอร์มือสองเนี่ย โอ้โหดูเสียงว่ะถ้าเป็นสีมันหมองๆอย่างงี้วะเนี่ย ไม่ใช่ครับผมว่าไม่ใช่ละอุ้ย อ๋อติดล็อกนะครับผมทำไมสีมันหมองๆวะลูกพี่เอ้ย เอาเดินหน้ามาอีกสักนิดนึงก่อน สีดูหมองๆนะ <laughs> พี่อาบน้ำบ้างนะพี่นะ สีพี่ดูหมองๆไงไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะสีมันดูหมองๆอ่ะท่านผู้ชม น่าจะบั๊กสีนะครับ อุ้ยไอ้นี่ดันไปเลยอ่ะ อุ้ยข้างหน้าไม่ดันเลยอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว มันกดยังไงอ๋อตรงกลางโอ้ข้างหน้าไม่ดันเลยอ่ะ อุ้ยเสียง อุ้ยเสียงดีมากเลยอ่ะ เสียงดีครับเดี๋ยวดูนะว่าการเกรดของเขาจะเป็นไงครับเดี๋ยวลองตรงนี้ดูเลย เดี๋ยวลองดูนะครับตรงนี้ คือคันที่แล้วนะครับที่ผมเอามานี่เกรดไม่ได้เลยครับ โอ้คันนี้ก็เช่นกันเหรอ โอ้ยเฮียคันนี้ก็เช่นกันว่ะ <laughs> คันที่ผมเอามาคันที่แล้วนี่เกรดไม่ได้เลยท่านผู้ชม คันนี้ก็เช่นกัน <laughs> แต่มันเอียงสามารถเอียงอะไรได้หมดนะครับ ก็แบบดีมากเลยอ่ะดูอ่ะ เหมือนคันมิซูบิชิในฟาร์19เลยอ่ะ โอ้โหเอ้ยดูผ่านหน้าดิมันเกรดได้ปะ ลองเกรดผ่านหน้าดูนะครับ ผ่านหน้าก็ไม่ได้ <laughs> มึง โอ้ยเหรอมันก็คันเดียวกันแหละแต่ว่าเอามาย้อมสีไงนะครับผม เดี๋ยวลองไปเกรดตรงนั้นดูนะครับ อ้อยอ้อยอ้อยโอ้ยต้นไม้ อ้อยเขาไม่น่าเป็นไรนะครับ ปึ๊บเอาละท่านผู้ชมนี่ทางเราก็ ทำดีแล้วนะครับ นี่ครับก็เกรเดอร์ก็ดีนะครับแท็กเตอร์ก็ดีนะครับ เฮ้ยเกรดแท็กเตอร์ก็เอ้ยเกรเดอร์ก็ เกรเดอร์แบบว่า เกรเดอร์แบบเขาเรียกว่า เอาความเร็วต่ำๆนี้สัก5สัก4เนี่ย ดิ โอ้โหดิชิวเลยเนี่ยโอ้โห ชิวเลยท่านผู้ชม นี่ครับใครชอบงานทำถนนแบบนี้ก็ ถือว่า ชิวเลยนะครับ ปึ๊บ เนี่ยถือว่าชิวเลยนะครับ เกรเดอร์มือสองนะครับเนี่ย โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นี่ครับชาวบ้านก็จะมีทางที่ ดีๆไว้ขี่เล่นแล้วนะครับผม ผมว่าทางเดิมมันก็ดีกว่าเลยแล้วนะ ทางเดิมก็ดีกว่าอยู่แล้ว <laughs> มึงมาทำทำไมเนี่ยทางเดิมมันก็ดีอยู่แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่มันก็ดีกว่าอยู่แล้วนี่ลุงโอ้โห ลุงมันต้องดีกว่าอยู่แล้วใช่ไหมใจสัตว์ มันต้องดีกว่าอยู่แล้วใช่ไหมลุง นี่ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ สำหรับงานตัวนี้แล้วกันนะครับโอ้โหถือว่าสุดยอดมากเลยนะทุกคนนะสำหรับ แท็กเตอร์แล้วก็ เกรเดอร์นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกัน มีคนคอมเมนต์บอกว่าก่อนพี่จะ ปิดคลิปพี่ถ่ายรูป เรียงรถแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆหน่อย ได้ผมจัดให้ จัดให้ได้เลย อาดิดาอาติมัส นี่ครับอาติมัสนะครับผมนี่ อติมัสของเรานั่นเองแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนี่ โอ้โห มันต้องมาดูคนนี้ว่ะ แหมมันต้องมาดูคนนี้จริงๆว่ะ แหมจริงๆเลยเชียว แท็กเตอร์กูหายไปแล้วแท็กเตอร์ผมหายไปท่านผู้ชม แท็กเตอร์ขยับมาอีกดิ เหยียบต้นไฟเขาพังหมดเลยวะ <laughs> เหยียบต้นไฟเขาพังหมด ปึ๊บนี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะ เฮ้ยเอา นี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ท่านผู้ชมมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ เนี่ยครับนานๆเราจะทำงานแบบนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ นานๆผมจะมาทำงานแบบนี้นะครับ โอเคเจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวมา ตัดอ้อยนะผมเดี๋ยวตัดอ้อยแปลงแถวๆนี้แหละนะครับผมนะโอเค ใน map นี้แหละนะครับผมเดี๋ยวเจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ